ทุกท่านดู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 อู้ยาวยืดมาเลยเยี่ย เอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวจ๊ะ เธออย่าลงน้ำนะจ๊ะเธอ เธอต้องอยู่นี่นะจ๊ะ นี่คือปลิงควายนะครับ มาล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ล็อกไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะดุ้งแล้ว อ่าเฮ้ย ล็อกไว้ก่อนเออ ปลิงควาย ติดตาข่ายหนึ่งตัวนะครับ แม่เนียนนะเธอเนียนนะเธอ กี่เทปลาไป เก็บปลาก่อน นี่ปู ระหว่างเก็บปลา เจอแจ็คพอต ก็เลยอดถ่าย ไม่ได้นะเดี๋ยวเราที่เหลือเนี่ยผมจะเขี่ยลงน้ำนะมันมีปลาตัวเล็กๆน้อยๆติดอยู่ แต่ว่าเอาตัวใหญ่ๆก่อน เผื่อเจอกุ้งก็มีนี่ดูดิ กุ้งก็มี เมียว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 กินปลาเลย อืม เธอของดีมาด้วยว้าวออกอีกแล้ว เอาขวดมาใส่ให้หน่อยเร็ว นี่ปิงนี่เอาไปขายนะนี่ นี่ เอาไหมเฮ้ยเหมียวอย่าไปเล่นปิง เอาขวดมาใส่นะ โอ้ดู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  แมวเหมียวเจ้าก็หากิน คนสู้ปลิงนี่ไม่กลัวด้วย เห็นไง
แบบนี้เนี่ย
ผู้ใดได้กรีดกราดวันนั้นเนาะ กูอยากกระโดดถีบสองขาเด้เนาะ เจอปิงกรีดกราดขนาดเนาะ นี่พออยู่บนบกนี่ทำเป็นเอ้ย ไม่กลัว ฉันไม่กลัวแกหรอกฉันไม่กลัวแกหรอก
คุณทิ้งถังลงทำไมเนี่ย
เห็นไหม มันกิ่งลง ดูปลาเล็กๆก่อน ปลานี่เอาไปให้เอาไว้ให้แมวกินบ่
อืมให้เป็นหา
บ่ เป็นอาหารหาอาหารกินนะ กินปลาดิบไม่ต้องกิน
เฮ้ย เป็นไงนี่
ใช่ว่าไม่กลัว ฮะ ใช่ว่าไม่กลัว เก็บปลา ปลากระทิงตัวเล็กๆนี่ ปลาสะเงะ ปลากระทิง
เอ้
โอ้ย ปากคือขนาดนั้นไม่กลัวโน่นนี่นั่น อะ ตัดเลือกเอาพอแล้ว มีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งด้วย อ่ะหอบเอาลงน้ำครึ่งหนึ่งได้เอาครึ่งหนึ่งนะสู
ดู เดี๋ยว จะให้เขากินนะ
อืม
เดี๋ยวจะหอบลงนะ
เออยัง แล้วก็หา
ให้เพิ่นหากินก่อนเดี๋ยวเพิ่นสันหิวเนี่ย
ลงมาหมดปลา โอ้ลงมาแล้วเฮ้ย โอ้ยทีนี้มีแต่ปลาใสๆเลยบาดนี้
อ่ะใส่
เมื่อกี้มีแต่ขี้เหงื่อ รอบนี้ปลาใสๆเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อน ดูปะ เดี๋ยวดูกันนะ ได้อยู่ได้ แล้วเอาถัง จะโยนขึ้นทำไม ได้อยู่ดอกสามตัว โธ่ อะ เดียว อืมเอา ได้อยู่
อืม
ใส่เนื้อ
ปลาเล็กน้อยเกิน ให้เขาหากิน
อืมอืม
เก็บกวาดน้ำค่ะ
ที่เหลือก็ปล่อยลง ธรรมชาติ อืมไป คืนสู่ธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดต ว่าได้ปลาแค่ไหน นี่ นะ ได้ทั้งปลาทั้งกุ้ง ตัวหนึ่ง <laughs> หอยปู ครบเซตนะครับ มีปิงด้วย <laughs> มีปิงนี่อยู่ในขวดนี่ เออ เป็นได้ล่ะ เป็นได้ล่ะ เดี๋ยวเราก็ เอาไว้ทำเมนูกับเขา สำหรับพวกเรา อืมไปนี่แล้วเดี๋ยวนั่งไปดูอีกทีนึง ทยอยไปดูเรื่อยๆ ไป ฝนตกนกร้องเพลง ต้มกาแฟก่อน อากาศดีจัง
มีน้ำไหม
นี่เดี๋ยวไปหา
อืม
นี่ ต้ม โอเคดื่มกาแฟกันก่อนนะฮะทุกท่านเช้านี้ ก็เริ่มต้นด้วย น้องปลานะครับน้องปลา น้องปู ลงหลีน้องหอย นี่ครับแล้วเดี๋ยวเรา อยู่กัน หาอยู่หากิน แถวบ้านเรานี่แหละวันนี้เนาะ ฝากคลิปไว้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณเธอ สวัสดีจ้า
ไป จบ
สวยเลยแหละ